เรือนมยุราของแก้วเก้า จากสำนักพิมพ์ ทรีบีส์ ค่ะ เรือนมยุราเป็นเรื่องราวพีเรียดที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปลายราชวงศ์บ้านพลูหลวง เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี ผู้เขียนเล่าถึงครั้งที่อยุธยาถูกปกครองด้วยพระเจ้าเอกทัต พระเจ้าแผ่นดินพระองค์สุดท้ายของอยุธยา ขณะนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวาย การเมืองแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ด้วยฝ่ายหนึ่งจงรักภักดีแด่พระเจ้าเอกทัต ส่วนอีกฝ่ายถวายความจงรักภักดีแด่พระเจ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัด หรือขุนหลวงดอกมะเดื่อ ผู้ทรงผนวดอยู่ในเวลานั้น พระยาเทพสงครามพ่อของนกยูงเป็นผู้หนึ่งที่ยังจงรักภักดีอยู่กับเจ้าฟ้าอุทุมพร ทำให้ไม่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าแผ่นดินในขณะนั้น จึงทรงให้ย้ายเสาเรือนออกมาปลูกนอกกำแพงเมืองใกล้วัดชัยวัฒนาราม พออยุธยาทำสงครามครั้งสุดท้ายกับพม่า บิดาของนกยูงพร้อมด้วยพี่ชายทั้งหมด ได้ออกรบเยี่ยงชายชาตรีที่มีหน้าที่ต่อชาติบ้านเมือง เหลือเพียงนกยูงเป็นเจ้าบ้านดูแลบ่าวไพร่ทั้งปวงแต่เพียงผู้เดียว นกยูงเป็นหลานสาวของหม่อมแส ผู้เป็นพระสนมเอกในเจ้าฟ้ากุ้งหรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เมื่อยังเด็ก นกยูงถูกถวายตัวเข้ามาอยู่ในวังนี้กับหม่อมแส ได้ซุกซนเล่าเรียนหัดเขียนอ่านหนังสือและบทละครต่างๆ นกยูงมีเชื้อสายพราหมณ์ตั้งแต่สมัยคุณปู่ทวดของเธอ เดินเรือมาจากชมพูทวีปในสมัยพระเจ้าอยู่หัวปราสาททอง เธอจึงเป็นหญิงสาวร่างสูงโปร่ง ผิวขาวเนียนอมชมพู จมูกโด่ง คิ้วหนา และมีดวงตาคมดำขลับ ตระกูลของนกยูงมีวิชาลี้ลับบางอย่างตกทอดสืบต่อกันมา ต้นตระกูลพราหมณ์ที่เธอสืบเชื้อสายมานั้น ยืนยาวมานับร้อยชั่วคน ย้อนกลับไปถึงสมัยพุทธกาล มีวิชาเด่นทางด้านเตโชกสิณหรือการเพ่งไฟ ความสามารถนี้ทำให้เกิดพลังพิเศษบางอย่าง เช่น การมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า การย่นระยะทาง ย่นระยะเวลา ทั้งนี้ขึ้นกับความสามารถของผู้ฝึกฝนด้วย นกยูงเองก็เพิ่งจะได้ฝึกอย่างจริงจัง เอาเมื่อตอนโตเป็นสาว และบ้านเมืองกำลังเข้าช่วงคับขันนี่เอง ด้วยว่าผู้เป็นอาเกรงว่าวิชาจะสิ้นสูญไปพร้อมกับตนเอง ในวันที่นกยูงมาสืบข่าวสงครามกับหม่อมแสที่วัง เธอได้มีโอกาสพบกับคุณพระนายวัยวงศาเป็นครั้งแรก คุณพระนายผู้นี้เป็นหนุ่มรูปงามจอมเจ้าชู้แห่งอยุธยา ในอดีต นกยูงเคยผูกสมัครรักใคร่อยู่กับคุณพระนายวัยวงศา ผู้เป็นลูกหลานบ้านเจ้าคุณศรีสวราชใกล้วัดศรีมหาธาตุ ในครั้งนั้น คุณพระนายลงทุนส่งเพลงยาวจีบนกยูงเสียไพเราะเพราะพริ้ง เหมือนกับที่ตนเองเคยจีบสาวๆมาแล้วทั่วกรุง ไม่เว้นแม้แต่พี่ยี่ผู้ กึ่งพี่เลี้ยงกึ่งบ่าวในเรือนของนกยูง เขามีนางเล็กๆเต็มเรือน ผิดแต่เพียงยังไม่มีเมียเอกเท่านั้น โชคดียังเป็นของนกยูงที่ทั้งคู่เพียงแต่ตกลงสัญญารักต่อกัน แต่ยังไม่ทันได้ดำเนินไปมากกว่านั้น ก็เกิดสงครามขึ้นเสียก่อน ในวันที่ศึกประชิดใหญ่หลวง ถึงคราวใกล้กรุงแตก พระยาเทพสงครามได้ทำพิธีสวดกฤตยามนต์อันเป็นวิชาจำเพาะของตระกูล เพื่อซ่อนเร้นกำบังบ้านหลังนี้ให้พ้นจากสายตาของศัตรูและมนุษย์ทุกผู้ พิธีนี้ใช้สิ่งของพิเศษอย่างหนึ่งคือนกยูงสำริดสีเกือบดำสนิทในหอพระภายในบ้าน แผ่นหางของนกยูงสำริดสามารถหมุนโคจรเพื่อกำหนดเวลาภายในบ้านให้ช้ากว่าเวลาข้างนอก หนึ่งชั่วยามภายในบ้านหลังนี้เทียบเท่ากับ100ชั่วยามของเวลาภายนอก นกยูงจึงมีชีวิตเสมือนเป็นอมตะ ข้ามผ่านเวลามาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ เวลาในเรื่องคือพุทธศักราช 2538 อันเป็นเวลาที่กฤตยามนใกล้จะเสื่อมลงตามวาระ นกยูงออกจากบ้านครั้งแรกในวันที่เสบียงที่กักตุนไว้ใกล้จะหมด เธอตั้งใจออกมาซื้อหาข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อจะพบว่าโลกปัจจุบันก้าวไกลไปจากโลกของเธอร่วม 200 ปี ผู้เขียนได้ถ่ายทอดจินตนาการถึงความรู้สึกของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เคยเห็นความรุ่งเรืองของบ้านเมืองอันสวยงามที่สุด แล้วกลับกลายเป็นเหลือแต่ซากปรักหักพัง โดยสายตาของนกยูงเราได้เห็นความงดงามแต่ครั้งอดีต และความหดหู่เศร้าเสียใจในความทรุดโทรมในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันกินใจและปลุกสำนึกรักและหวงแหน และเราก็ร่วมเศร้าเสียดายไปกับนกยูงด้วย นับจากครั้งแรกนั้น เธอมักจะออกมานอกเขตของเธออีกหลายครั้งในยามใกล้ค่ำ เธอได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าแปลกใจ ความเสื่อมโทรมของสถานที่เก่าแก่อันคุ้นตาค่อยพังทลายลงไป เหลือเพียงเค้าโครงเดิม ในขณะที่สิ่งแปลกใหม่ได้ประจักษ์แก่ตาของเธอเพิ่มมากขึ้น แม้จะดูเสี่ยงอันตราย แต่นอกเหนือจากความสนุก นกยูงกำลังทำความรู้จักโลกใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่นกยูงสำริดหมดฤทธิ์ลงจริงๆ ครั้งหนึ่งที่เธอหนีออกมาเที่ยวเล่นเช่นที่เคย เธอได้พบกับพระนาย ชายหนุ่มที่มีชื่อและหน้าตาเหมือนกับชายหนุ่มอีกคนที่มียศคุณพระนายที่เธอเคยรู้จัก คุณพระนายวัยวงศาคนนั้น พระนายในยุคปัจจุบันเข้าหุ้นเปิดร้านขายของเก่าแอนทีคกับเพื่อนอีก2คน คือทีตา หญิงสาวผู้มีปากเป็นอาวุธ สามารถพลิกพลิ้วคำพูดเพื่อให้ได้ประโยชน์แก่ตนสูงสุด และบัน ชายหนุ่มรุ่นน้องผู้คล่องแคล่ว ร้านของคุณพระนายมีชื่อว่าร้านไทยไทย ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรู มีลูกค้าประจำกระเป๋าหนักอย่างพวกเศรษฐีใหม่ทั้งหลาย ทำให้ร้านมีรายได้พอสมควร วันหนึ่ง ฝอยฝน นักข่าวผู้เป็นหลานของมหาเศรษฐี ฟ้าฟื้น ขอสัมภาษณ์พระนาย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เชื่อมต่อระหว่างพระนายกับนายฟ้าฟื้นคนนี้ เรือนมยุราเป็นนิยายที่เราเคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว รู้เรื่องคร่าวๆอยู่แล้ว แต่มาอ่านในครั้งนี้ก็ยังสนุก ตื่นเต้น ลุ้นไปกับตัวละครตลอดเรื่อง เมื่อนกยูงสำริดเริ่มเสื่อมลง ชีวิตของนกยูงก็เริ่มเกี่ยวพันกับคนภายนอกมากขึ้น ชีวิตที่เคยเงียบสงบของเธอจึงเริ่มจะวุ่นวายด้วยเหล่ามนุษย์โลก เริ่มจากเพียงการพิสูจน์ถึงการมีตัวตนจริงของเธอ แล้วเมื่อรู้รายละเอียดก็เริ่มหวังผลต่างๆนานา ด้วยความคาดหวังต่างๆกันไป นกยูงกลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่มาจากโลกอดีต กลายเป็นอภิมหาของแปลก ผู้เป็นเจ้าของนกยูงสำริดอายุวัฒนะ 200 ปี และทรัพย์สมบัติข้าวของในบ้านที่จะแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้อีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้าน เธอเลยกลายเป็นสิ่งที่ทลายความดีงามของมนุษย์รอบตัวพระนาย เรียกว่าดีแตกกันทั่วหน้า ใครที่คุณธรรมไม่แข็งจริง เป็นอันต้องถูกความโลภครอบงำทุกคนไป ความรักระหว่างนกยูงกับพระนายยุค 2538 ก็ดูจะลุ่มๆดอนๆ ลำพังแค่จะหาสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนก็แย่แล้ว ยังมีนานาอุปสรรคจากเหล่านานาตัวร้ายอีก อุปสรรคความรักของคนคู่นี้ช่างมากมาย ดาหน้าเข้ามาไม่หยุดหย่อน แค่อ่านยังเหนื่อยแทนเลย ไม่รู้ว่าแม่นกยูงกับคุณพระนายฝ่าฟันกันมาถึงตอนจบได้ยังไง แต่สุดท้ายฝีมือของอาจารย์วินิตาก็จบเรือนมยุราลงอย่างสนุกสนานและสมบูรณ์เต็มความรู้สึก เป็นอีกหนึ่งนิยายที่อ่านสนุกไม่ว่าจะอ่านในยุคสมัยใดจริงๆค่ะ